มีคำเตือนเกี่ยวกับดินสอพอง เมื่อคืนนี้ในเล่าข่าวข้นเราก็นำเสนอไปนะครับว่าตอนนี้แหล่งผลิตดินสอพองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ในงานสงกรานต์นะครับก็ขายดิบขายดีผลิตกันแทบจะไม่ทันราคาก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เมื่อคืนนี้เราก็ให้ดูที่อำเภอเมืองลพบุรีนะครับ วันนี้มีคำเตือนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษานะครับ คุณศุภมาส อิสระภักดีนะครับ ได้ฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชน ที่จะสนุกสนานกับกิจกรรมสงกรานต์ นะครับจนอาจจะลืมนึกถึงความปลอดภัยหนึ่งในประเพณีนิยมของเราที่มีการใช้ก็คือการประแป้งด้วยดินสอพองเป็นเอกลักษณ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นในการคลายร้อนของไทยทางกระทรวงอวนะครับก็เห็นถึงความสำคัญนะครับเฉพาะ ดินสอพองที่มีคุณภาพ เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยของผู้ใช้รัฐมนตรีอวก็มอบหมายให้กรมวิทยาศาสตร์บริการไปสำรวจคุณภาพของดินสอพอง คุณหมอรุ่งเรืองกิจผาติอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการบอกว่าดินสอพองเป็นหนึ่งในของที่ใช้อยู่กับคนไทยมาทุกยุคทุกสมัยในสงกรานต์ก็จะใช้กันเยอะนะครับนอกจากทำให้ร่างกายเย็นสบายแล้วการใช้ดินสอพองปะหน้ายังป้องกันแดดได้ดีอีกด้วยนะครับแต่ผู้ใช้ต้องมั่นใจว่าดินสอพองที่ใช้นั้นเป็นของแท้นะที่ผลิตจากเขาเรียกว่าดินมานหรือว่าปูนมานนะฮะ เอ็ม เอ อาร์ แอล ที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นส่วนประกอบหลัก กรมวิทยาศาสตร์บริการก็สุ่มตรวจคุณภาพของดินสอพองที่วางขายในท้องตลาดยังมีดินสอพองปลอมถึง ร้อยละ สี่สิบสองจุดหก นะครับเกือบครึ่งท่านผู้ชมฮะพูดง่ายๆว่าตรวจสิบยี่ห้อเนี่ยเจอห้ายี่ห้อที่ มียิปซัมหรือว่าแคลเซียมซัลเฟตเป็นองค์ประกอบหลักแทนดินสอพองของแท้ที่ผลิตจากปูนมานที่บอกไปนะครับ ฝุ่นยิปซัมนี้ถ้าเข้าไปในระบบทางเดินหายใจทำให้เกิดอาการภูมิแพ้เจ็บคอระคายเคืองจมูกอักเสบปอดบวมหายใจลำบากได้ถ้าสัมผัสกับผิวอาจทำให้เกิดการระคายเคืองคันเป็นผื่นหรือเป็นลมพิษได้ นะขึ้นอยู่กับความไวของผิวต่อสารเคมีของแต่ละบุคคล ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองครับทำยังไงฮะ ใช้น้ำมะนาว
อืม
หรือน้ำส้มสายชูหยดลงไปในดินสอพอง ถ้าเกิดการ เกิดฟองฟู่แสดงว่าเป็นดินสอพองแท้นี่เขาตรวจสอบให้ดู เดี๋ยวภาพขึ้นให้มันตรงนะ เขาตรวจสอบให้ดูนะใช้น้ำส้มสายชูหยดลงไปในดินสอพองถ้าเกิดฟองฟู่แสดงว่าอันนั้นแท้ แต่ถ้าไม่เกิดอะไรเลยหยดลงไปแล้วเหมือนเดิมนะแสดงว่าเป็นดินสอพองปลอมฮะ นี่ครับ ก็เตือนประชาชนให้ทราบนะ แล้วก็ตรวจสอบไม่ยากฮะใช้น้ำมะนาวเนี่ยหรือน้ำส้มสายชูก็ได้นะฮะ ก็จะตรวจสอบเจอนะฮะ อย่าลืมนะเข้าไปตรวจสอบแล้วไปสุ่มตรวจแล้วนะครับ สิบยี่ห้อเนี่ยโอ้โห ไม่ไม่เป็นของแท้สักห้า
โอ้โฮ
อันนี้ถือว่าอันตรายมากนะฮะ
ครึ่งต่อครึ่งเลย